เราใช้ส่วนผสมของสารจับใบนะครับ ต้นพืชของเราจะปราศจากแมลงศัตรูพืชเลยครับ ถ้าเราไม่ใช้แมลงศัตรูพืชจะมารบกวนต้นพืชแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่อง การไล่แมลงศัตรูพืชในหน้าฝน ในหน้าฝนนี่นะครับ ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช ในการทำน้ำยา เราจะต้องใส่สารจับใบลงไปด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่สารจับใบลงไปนะครับ ในหน้าฝนเมื่อฝนตกลงมาแล้วนะครับ จะชะน้ำยาออกไปหมดครับ ในการไล่แมลงศัตรูพืชจะไม่ได้ผล ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการทำสารจับใบ ในการไล่แมลงศัตรูพืช แบบง่ายๆเลยครับ เพราะว่าสิ่งนี้มีใช้ภายในครัวเรือนของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนเห็นไหมครับ เมื่อน้ำฝนตกมาที่ใบพืชแบบนี้เห็นไหมครับ จะค้างอยู่ที่ใบพืชแบบนี้เลยครับ และในการไล่แมลงศัตรูพืชส่วนมากจะไม่ได้ผลเลยนะครับ เพราะว่าน้ำฝนจะมาชะน้ำยาในการไล่แมลงศัตรูพืชออกไปหมดนั่นเองครับ และวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสิ่งดีๆ ในการไล่แมลงศัตรูพืช โดยการใส่สารจับใบลงไปพร้อมกับน้ำยาไล่แมลงศัตรูพืชนะครับ สูตรในการไล่แมลงกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ โดยการใช้ร่วมกับสารจับใบ อย่างเช่นน้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานจะมีความเหนียว และกำจัดแมลงศัตรูพืช มดเพลี้ยแมลงต่างๆ แบบได้ผลดีเหมือนกันนะครับ เราจะใช้ร่วมกับสารชีวภาพ ซึ่งเราทำขึ้นใช้ได้เอง อันนี้นะครับเป็นยาสูบ ยาฉุนหรือว่ายาเส้น ดูด้านล่างนี่ครับ ผมหมักทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันก็ใช้ได้แล้วนะครับ และประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราเยอะเลยครับ เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่า น้ำเปล่าจะอยู่ในกระป๋องนี้นะครับ ประมาณ หนึ่ง ลิตรนะครับ และเราจะมาใช้ร่วมกับน้ำยา ซึ่งเราทำขึ้นใช้ได้เองนะครับ ประมาณ หนึ่ง แก้วหรือ สองร้อยซีซี และเราจะมาใช้ร่วมกับสารจับใบ สารจับใบนี้นะครับ มีผลมากเลยครับ เพราะว่าในหน้าฝนนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตัวนี้เลยครับ คือสารจับใบได้ผลดีเลยนะครับ เราจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณ หนึ่ง ช้อนชาครับ ก่อนที่เราจะนำไปไล่แมลงและกำจัดแมลงที่ต้นพืชนะครับ เราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที ถ้าไม่อยากให้ต้นพืชเป็นแบบนี้ในหน้าฝนนะครับ เราจะต้องใช้สารจับใบร่วมกับสารชีวภาพ หรือว่าสารเคมีจะได้ผลดีเลยครับ ถ้าเราใส่สารจับใบลงไปแล้วนะครับ เมื่อเราฉีดน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ สารจับใบจะไปช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาได้ผลดีเลยครับ มาดูตรงนี้เลยครับ เมื่อเราใช้สารจับใบนะครับใบพืชจะมันๆแบบนี้เลยครับ และถ้าอยากให้ต้นพืชงามๆแบบนี้นะครับปราศจากแมลงศัตรูพืชนะครับในหน้าฝนนี้เราใช้สารจับใบร่วมกับสารชีวภาพในการไล่แมลงศัตรูพืชได้ผลดีเลยครับทำแบบนี้เลยครับโดยการใช้น้ำยาล้างจานผสมกับสารเคมีหรือสารชีวภาพก็ได้ครับ และเมื่อเราใส่สารจับใบลงไปนะครับและเมื่อฝนตกลงมาแล้วนะครับต้นพืชเราจะปราศจากแมลงศัตรูพืชเพราะว่าสารจับใบจะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยานะครับน้ำยาจะไม่หลุดออกไปง่ายนั่นเองครับเห็นไหมครับมันๆแบบนี้เลยครับ การเพิ่มผลผลิตแบบง่ายๆนะครับให้กับต้นพืชโดยการใช้สารจับใบ ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชแบบนี้เลยครับถ้าฝนตกนะครับเราใช้อยู่เป็นประจำได้ผลดีเลยครับ แมลงศัตรูพืชไม่มารบกวนต้นพืชต้นพืชของเราก็จะติดดอกออกผลเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้สารจับใบในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชร่วมกับสารเคมีหรือสารชีวภาพก็ได้นะครับใส่ส่วนผสมเท่าๆกันจะได้ผลดีเลยครับ สิ่งสำคัญในการไล่แมลงศัตรูพืชในหน้าฝนนี้นะครับคือสารจับใบ ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับได้ผลดี ฉีดพ่นไปแบบนี้เลยครับ ในการใช้สารจับใบนะครับถ้าเราฉีดพ่นน้ำยาเมื่อไหร่นะครับเราใส่สารจับใบได้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในหน้าฝนนี้นะครับเราจะต้องใส่สารจับใบลงไปเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาในการไล่แมลงศัตรูพืชนะครับถ้าเราไม่ใช้แมลงศัตรูพืชจะเข้าโจมตีต้นพืชเราและต้นพืชเราจะเป็นแบบนี้เลยครับ